สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับเจ๊แดงมื้อนี้ในเซียนอุตรดิตถ์ งวดก่อนเพิ่นก็เข้าเต็มๆ เนาะค่ะ เลขวิ่งเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนี่ค่ะ 5 9 ค่ะ เพิ่นให้ 52 58 54 59 เด่นเนาะค่ะเนาะ 50 53 เป็นหยังบ่ให้ 51 เนาะ โอ้ย พลาดเป้าไปค่ะท่านผู้ชมเนาะ เก้ามาขึ้นบนมาถูก 09 งวด 43 เพิ่นก็ถูกเด้ค่ะ งวด 43 นั่นก็เข้าตรงๆ เลยเด้ เข้าตรงๆ เลยเด้ งวดอันเดินมากะมาเข้าอีกเนาะค่ะ เอาฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอให้เข้าติดต่อกันหลายๆ งวด ก็จะดังเปรี้ยงป้าง ตอนนี้คือเข้า 5 เข้า 9 แล้ว เบิ่งเป็นแนวทางแล้ว งวดนี้ล่ะเฮาก็สิเอามาเป็นแนวทางตัวใดสองตัวนี้ 5 กับ 9 งวดนี้เพิ่นสิมีตัวใด หาตัวจับใส่เลยค่ะ หรือสิเอาตัวที่เพิ่นเขียนไว้แล้วเนาะ งวด 43 ยังเข้าตรงๆ ไผสิไปมัก 43 แม่นบ่ แต่ว่า 834 เจ๊แดงก็ซื้อไปซื้อที่บ่มีความมัก มันหวยพ่อใหญ่ใจบุญ มันเคยออกตำแหน่งนั้นก็ซื้อไป 834 มันออก 43 ซึ่งออกของเซียนอุตรดิตถ์ตรงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตาม สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 เนาะค่ะ เอาฝากติดตาม ผู้ใดถืกลาวแล้ว ฮานอยแล้วก็อุดหนุนเจ๊แดงแน่นะคะ ก็ให้ลาวไปแล้ว จุดธูปไปแล้ว จุดธูปไปแล้วเดือนไอ้หมูคลิปที่แล้ว คลิปที่ลงก่อนหน้านี้ละ แล้วก็ฮานอยกับลาวตาปากน้ำโพก็ลงไปแล้วค่ะ ลาวตาปากน้ำโพลงไปแล้ว จุดธูปเจ๊แดงก็ลงไปแล้ว ซึ่งตัวเลขสวยงามขนาดเลยค่ะ เนาะค่ะ มีเลขเป็นเลขเบิ้ลด้วย เบิ้ลหน้าก็ได้ เบิ้ลหลังก็ได้เนาะค่ะ ประหยัดด้วย จังได๋ก็จัดละมื้อแลงนี่ เทื่อมันเข้า งวดนั้นเข้าตั้งสี่งวดซ้อนเนาะ เจ๊แดงจุด ขอบารมีไอ้ไข่จุดให้เข้าอีกเด้องวดนี้ เอาขอเวลาท่านสัก 10 นาทีเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขนำกันนะคะ สั่งซื้อครีมมาได้ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 ค่ะ ค่ะท่านผู้ชม เซียนอุตรดิตถ์ ฝากไลค์ฝากแชร์เนี่ยเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ด้วย เซียนอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์ ดออีดิตเนาะ เขียนยากอยู่เด้จังหวัดเพิ่นน่ะเนาะวันที่17นะคะ17ดังดังค่ะท่านผู้ชมเนาะทั้งวันครูด้วยทั้งพศเอ้ยทั้งวันที่ด้วยเลขออกนะตัวดังมันบ่น่าสิออกดอกวิ่งบนล่างเด้อค่ะท่านผู้ชมวิ่งบนบวกล่างค่ะงวดนี้เพิ่นสิวิ่งตัวใดนี่ค่ะตัววิ่งของเพิ่นเข้า5ข้างล่างเข้า9ข้างบนนะคะงวดนี้จะตัวใดฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะงวดก่อนเพิ่นให้5เนาะค่ะเนาะงวดก่อนให้5งวดนี้จะให้อะไรคะให้เด่นตัวไหนสิบ่ลงล่างบ่ฮะหรืออยู่บนบนล่างงวด43น่ะคือขึ้นบนเด้ค่ะงวด43น่ะหลักฐานก็มีเด้นี่ค่ะ1 ธันวา 43อ๋อเพิ่นวิ่ง4กับ5เพิ่นก็ยังให้43 47 48เนาะไผสิไปมักบัดนี้บ่มีผู้มัก57 58 50ก็บ่มักอีกถ้ามักไปมักหลักร้อยเพิ่นเข้าแน่หลักร้อยเข้าค่ะท่านผู้ชมงวดนั้นน่ะ843 843 443ถ้าเข้าเนาะ8หลักร้อยเพิ่นก็เข้างวดก่อนนั้นเข้าไหม61บ่งวดนั้นไหมหรืองวดถัดมาออก43ข้างล่างออก61เนาะอ๋อเพิ่นให้61งวดก่อน16งวดก่อนต่อมาให้8กับ3มันออกหยังค่ะหลักร้อย0เข้าบ่1 ธันวา17 ธันวางวดที่แล้วเข้าหยังอ๋อบ่เข้ามันออก0ออก209บ่มีแต่80แล้วก็ข้างล่าง61บ่โอ้ยข้างล่าง51อ้าวพลาดพลาดพลาดอ้าวงวดนี้อ๋องวด2งวด2มันออก51อ่ะเฮ้ยเนาะเจ๊แดงก็ได้งวด17มกราคมออกตัวใดเนาะเนาะไป17 ธันวานะ 16 ธันวานะมันออกตัวใดค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นวิ่งเข้าบ่ 16 ธันวาออกตัวใดฮะ 63 บ่ แม่น 63 เพิ่นให้ 83 เฮาซื้อกัน 64 กันสนั่นหวั่นไหวนะ มันออก 83 เพิ่นให้ 83 มันออก 63 เนาะ มางวดที่แล้วน่ะ เพิ่นให้อัน 09 จานต้อยกับหารกับ 1 เนาะ มันออก 51 ข้างล่างนะ 53 เอ้า 09 โอ้ เข้า 5 กับ 9 ที่เจ๊แดงให้เบิ่งน่ะ มางวดนี้ เอา อ๋อ เจ๊แดงส่งไปเพิ่น นี่ค่ะ มาแล้ว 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 0 กับ 3 หลักร้อยเพิ่นค่ะ หลักร้อย เดี๋ยวสิเพิ่นหลักร้อย โอ้ ใช่ละ หาปากกากัน 0 อีกแล้วครับท่าน 0 บ่คือบ้านคือเมืองเพิ่น มึงดู ไผสิไปมักจั่งซี้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นวงให้ทั้งสามตัวเด้อค่ะนี่ เพิ่นวงให้ทั้งสามตัว ขีดใต้เส้นแดงเลย วงให้ทั้งสามตัวเลยค่ะ วงให้ทั้งสามตัวเลย แล้วก็อันนี้ข้างล่างบ่วงเด้อค่ะ ข้างล่างบ่วง ส่วนมากมันสิออกตัวอยู่นี่นะ ให้แปลกแตกต่างกัน ตัวที่สามบ่เป็น 0 เด้อค่ะ บ่เป็น 0 มีเท่านี้ค่ะท่านผู้ชม เลขเพิ่นน่ะ หลักร้อย หลักร้อย หลักร้อยงวดนั้นเข้าทั้งสามตัวเด้ หลักร้อย 6 ค่ะ 6 6 6 วงกลมให้เลย แล้วก็ 7 ค่ะ ค่ะ หลักร้อย 6 เอาสิ 6 หยัง 605 606 หรือสิ 604 หรือสิ 603 ถ้า 03 มานำกันบ่ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เอามานำกันได้คือกันละ เด่นส้นเด่นน่ะ เด่นส้นเด่นมาได้เหมือนกันเลยค่ะท่านผู้ชม เอา ขอให้ท่านผู้ชมรวยๆ ถูกหวยไปนำกันกับเซียนอุตรดิตถ์นะคะ เซียนอุตรดิตถ์ นี่ เก็บอุปกรณ์ก่อนค่ะ ค่ะ มาแลงลุ้นลาวไปนำกัน เข้าไปเบิ่งได้ค่ะ ลาวเจ๊แดง แล้วก็สั่งซื้อสินค้าเข้ามาได้ เบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 092-889-2568 นะคะ อุดหนุนเจ๊แดงด้วย อยู่รอดได้ก็เพราะท่าน ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนเจ๊แดงนะคะ ที่ผ่านมาที่จัดโปรลดโปรโมชั่นก็ขายดิบขายดี ขอบคุณท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายเนาะค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนที่สนับสนุนเจ๊แดง รักเจ๊แดง สั่งซื้อสินค้าเจ๊แดง ขอให้ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีสุข อยู่เย็นเป็นสุข ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังใจปรารถนานะคะ บายบายค่ะ อ่ะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะ ตอบคนในไลน์เพิ่นขอฮานอยแน่ว่าซั่นเด้ ขอลาวแน่ บายบาย สี่คู่มหัศจรรย์ยังไม่เห็นมาค่ะ ยังไม่มานะคะ ยังไม่มาค่ะ อ่ะ เจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ